สวัสดีค่ะยายเก๋มาบ้านหมู่มากินทุเรียนพี่น้องมาเบิ่งกันทุโอ้ยของแท้100%เนี่ยเด้อห้ากล่องพี่น้อง ห้ากล่องร้อยเท่าไดล่ะ160เนาะ
อืม
มันแจ้งว่าทางนี้บ่บ่คักปานใด160นะคะ ทุเรียน
Picking which one?
อันนี้มันก็กรอบนอกนุ่มในพี่น้อง เนี่ย
Which one? โอ้ย Which one นะ
อดัม what you like? อันนี้ฝรั่งก็กินทุเรียนนะพี่น้อง <laughs> ฝรั่ง
อันนี้ This one.
ฝรั่งกินทุเรียนพี่น้องจ๋า
No. I think you like this one.
แกให้เอ่ยเนื้อตัวนี้โอ้ตัวนี้โชคดี มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เอามาเบิ่งให้
สามห้ากล่องนี้660 160ดอลเป็นเท่าไหร่วะมุ้ย
เป็นเงินบ่
2,000 3,000กว่า 3,000กว่าบาท โอ้ยงามหลาย ส่งมาจากไทยใช่ไหมมาจากซิดนีย์เนาะ
โอ้ย เม็ดน้อยเนาะเม็ดน้อยเม็ดดีบเอ้า
อดัม can you กินโชว์ Can you say something?
แซ่บ
แซ่บ <laughs>
อืม
แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บบ่
งวดนี้ งวดนี้กรอบนอก
ที่ล่ะแกะตัวนี้ ไปกินตัวนี้อุ้ย
ตัวไหน
เอาตัวนี้ก่อน
สิบตัวเลยปะ
ได้ได้เออสิไปนั่งทางนั้นล่ะทางนี้บ่คักปานใดมันอัน
เอามา
มากินทุเรียนนำกันเด้อพี่น้องมาบ้านน้องเขาพากันไปซื้อขับรถไปเอาทุเรียนเพิ่งมาฮอดจ้ะ อร่อยมากนะคะ อยากจะบอก
เอาไหมเนี่ย
หนูกินทุเรียนบ่
มันกินทุเรียนบ่
กัน
มาเลือกเอาว่าคือกินเท่านั้น เนาะเดี๋ยวนี้เลือกเอาว่า
กินทุเรียนแล้วเราก็สิกลับบ้านพี่น้อง
ผู้ใดสิบอกมัน
นี่สองอันของด้วย สิกินสองกล่องพี่น้องเอ้ยสิกินสองกล่องนะวันนี้ยายเก๋โลภมากมากเลยนี่ ซื้อห้ากล่องยายเก๋กินสองกล่อง ทั้งเบิดประมาณ3,000กว่ามันบ่
เออ3,000
3,000กว่าบาทห้ากล่องห้ากล่องพี่น้อง3,000กว่าบาทยายเก๋ซื้อห้ากล่องมื้อนี้นี่นี่นี่ยายเก๋จะกินสองกล่องมื้อนี้ พอ
เลือกแล้วมันบ่เนี่ยสิเอาตัวใด
นี่ ตัวนี้ละ
เจ้ามักพาหรือเจ้าบ่มักพา
ผ้าก็เดินไม่กินง่ายอ่ะ
อืม ปาดไปแต่แซ่บเนาะงวดรอบนี้แซ่บรอบเออวีคที่แล้วอยากเละ
แซ่บ แม่นบ่
เอาเบิ่งเอาไหม
กรอบนอกนุ่มในเม็ดน้อยๆจองก็จะไว้นะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยว ผู้น่ะไอ้ผู้ใดนี่เลือกเอาผู้โอ้ยายเบิ่งไว้ไอ้เบิ่งเอาเบิ่งไว้
อือหื อ
ปาดเม็ดน้อยเนาะพุ่นน่ะ
ป๊าด
เลิศเนาะมา
สุดยอดแล้วว่ะ
เอาไป
บ่ผิดหวังเนาะล่ะเนาะ
โอ้ยกล้าบ่กินทุเรียน
กล้ามาได้แนวไผวะ พี่น้องบางแน่พุ่นแน่ทุเรียนทุเรียน
ให้พาบ่สิพาบ่
ของแท้เด้อจ้า
โอ้ย
มากินทุเรียนไม่ได้เก๋เด้
ขอบคุณยายเด้อนี่เด้อ
อ
มากินแนวแซ่บนี่เด้อ
ป้าก็กินเขาไม่ได้วะ
น้ำกินบ่ เขาบอกว่ากินสะกอนจัง อันนั้นวะ
อันนี้มันอิ่มคือเขาแล้วเนาะ
จังเว้าเออ กินสะกอนจังเว้าว่า
แบบไหน อืม อืม
อืม
แซ่บค่ะ
อืม อืมผู้นั้นเนาะ
สวยมากเอาหน่อย
อืม บ่ว่าผู้นั้นงามจ้ะล่ะ
คุณจ่าพากันมันเละมากไปปะ เป็นไงพอดีปะ
อืม ตัวนี้อยากแข็งอยู่ บ่เละแต่เสียเปลี่ยนจะสิเปลี่ยนจ้ะจะมัก
บ่ จุ่มโตเนาะเอ้ยมักในแดนซ้ำเนี่ย
อืม
อืมกูจะกินเบิ่นในเด้
อืม ของแพง
ปาดบ่น่าเชื่ออู้
บ่เม็ดอย่างใหญ่ๆนะ
อืม
งามพอมันก็เม็ดหน่อยนะ เอาในมันไปต้มบ่
เว้าไป
เขาว่ากินในมันได้เลย
บ่ กล้ากินแต่เมื่อบ่ได้เบิ่งค่ำคืน
หาว่าคือเขาว่าคือเม็ดขนุนนั่นล่ะ
หรอ
คือเม็ดมังมี่อ่ะอืม
อืม
Don't forget call Rosie นะ
Yeah, juice. I'll send it. I'll call it now.
อืม
มองเห็นทุเรียนติดคอเลยกินน้ำแน่
<laughs>
ทุเรียนติดคอ
มันเปล่ากินหลาย
โอ้ย
เจ้าสิบ่ห่อนในบ่มื้อเทินมื้อนี่ ได้ กินหลาย
แล้วเดี๋ยวจาก เอามาไปกินมื้ออื่นดีบ่ เอ้ยสิฮ้อนไหนบ่
รู้จักมันกินหลายคนนะ
ห่วย
รอกินรอกินรอ
อันเดียวกับพ่อกัน
แนวมากค่ะกินรอกินเข้าไป ให้พาอีกบ่เนี่ย
ไป
พาบ่
ไป อืม หวานมาก อืม แซ่บเนาะ
อืม อืม
รู้สึกว่าแซ่บกว่านิดชิ้นนี่อีก
อืม ยี่ห้อนี้เนาะ
อืม ยี่ห้ออะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไรเนี่ย เฟสทุเรียน100%
GM อย่าง GM 2นี่เด้ GM
GM 2 GM 21ป่ะ
อืม
มันไม่โบกหรอ
อืม
สุดยอดเลยเม็ดหยังเม็ดน้อยแท้ทุเรียนเม็ดเล็กๆนะพี่น้องเอ้ย ทุเรียนเม็ดเล็กๆมันงามเลย
แซ่บกว่าที่นี่นะ
แซ่บตัวไอ้ว่านะ
สำหรับข่อยก็แซ่บกว่าแต่อาทิตย์นี้แซ่บ อาทิตย์เมื่อกี้ อันนี้เมื่อกี้ดำก็มักแต่มันก็เละจักหน่อย
โชคดีนะซื้อหลายมันแซ่บ ถ้าเกิดบ่แซ่บซื้อหลายแย่เลย
I can't. She didn't pick up.
You pick a phone too.
Just sent a message from PK.
Yeah. One more then.
Yeah.
<laughs> What about Oscar? I saw you give to him and then he like
Yeah. Can I give one of these to Oscar? One of these?
อร่อยมาก
Which one ever he want? I don't know.
ๆพี่น้องจ๋า
Hmm?
ไปก่อนจ้าแค่นี้ไปเลยค่ะ